เป็นรถยี่สิบแรงนิ้วเคลื่อนที่ด้วยนิ้วครับ
เป็นดอกไม้กินได้ละกันแบบเราอยากทำอาหารที่แบบทุกคนสามารถกินได้
พระปรมาจารย์แป่น
สามสองหนึ่ง action ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ
บิบ้า
ห้านาทีเท่านั้น
เย้
เติม <laughs> ก็อยู่กับน้องเปากับน้องอันอีกแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็แขกรับเชิญไม่ชอบเลยเทปนี้ ผู้ชายมาได้ยังไง
ก็ให้มันเปลี่ยนบ้างตอนเนี้ย
ชื่อมิกกี้ครับมิกกี้เมาส์
เออ
แล้วก็วันนี้เราจะมีคนคอยพูดความคืบหน้าของภาพแล้วเชิญน้องแชมพูครับเชิญน้องแชมพูเข้ามาเลยเร็วๆเออ
ด้วยเหรอคะ
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
การดูการวาดรูปของท่านจะไม่น่าเบื่ออีกต่อไป
เออแต่ห้าม
เพราะน้อง
spoil นะห้าม spoil คนดู
อ่าโอเคโอเค
ก็อันนี้น้องจะคอยบอกเอ้ยพี่เปาหัวจะออกแล้วหัวจะเสร็จแล้วอะไรอย่างงี้
เออ ประมาณนั้นนะคะ
อ่ะโจทย์แรก
โจทย์แรกค่ะคือวาดยานพาหนะในอนิเมะค่ะของตัวละครในอนิเมะ
อืมตกใจบ้างดิ
ว้าว
หุยโคตรยากเลย
ยากมาก
เอ๊ะ
อ่ารบกวนกดอัดหน้าจอด้วย
อ๋อโอเค
อ๋อได้ครับ
อ๋อ
เออลืมจริงลืมจริง
เข้าเลยใช่ไหม
เฮ้ยติดโฆษณาปิดตรงไหนวะ
แป๊บนึงนะครับติดโฆษณา
สามสองหนึ่งเริ่มครับ
โอ้ยไวมาก
อ่ะตอนนี้ทุกคนเริ่มวาดแล้วค่ะ <laughs> พี่มาวาดอะไรอันนี้คืออะไร
เออเอาสิ
วาดเป็นเออเออเขาเรียกหลังคาหลังคาวัดเก่าๆครับอาสม
อุ้ย
อ๋อตามเล็บเลย
เออตามเล็บเลย
นี่มิกกี้วาดอะไร
เป็นเทาสั้นซันนี่ครับ
อุ้ยมันมันเป็นพาหนะอยู่แล้วนี่โอ้ยเป็นแบบอื่นเหรอ
แต่ว่าไม่ใช่เรือ เป็นแบบอื่น
เจ๋งว่ะ
ตอนนี้พี่อันเริ่มวาดหัวแล้ว
หัวรถ
หัวเลยหัว
เป็น เป็นตัวจากเรื่องอะไรเอ่ย
โอเค
วาดจากเรื่องไททันค่ะ
อุ้ยไททันเกวียน
แต่ละคนทีมแต่ละคนน่าสนใจมากเลย
spoil ได้แค่ไหนเนี่ย
พูดได้เลยครับ
ตอนนี้พี่เปากำลังวาดเป็นเหมือนหลังคา
ผมมาจากจูจัตสึแล้วกันอ่ะบอกหน่อยบอกหน่อย spoil หน่อยมันคืออาสมซ่อนมารครับของ
อาจะรู้สึก เป็นรถหรือเปล่า
ของ Sukuna เป็นรถยี่สิบแรงนิ้วเคลื่อนที่ด้วยนิ้วครับเจ๋งว่ะ
อะไรอะคืออะไรคะมิกกี้
เป็นเครื่องบินครับเครื่องบิน
อ่าบน
เทาซันซันนี่เครื่องบินเหรอ
อ๋อ
เอออยู่บนอากาศผมไม่ได้อยู่บนทะเลแล้ว
เจ๋งว่ะ
ของพี่อันวาดเป็นยานพาหนะอะไร
แยกเป็น ยู เอฟ โอ ค่ะ
อันนี้คือ
ฉีกธีมเลย
เหนือฟ้านะ
ทำไมอ่ะ
แค่มือสั่น
สองนาทีสามสิบแล้วค่ะ
โอ้โหไม่บอกพวกนี้แล้วล่ะคะ
เดิน อุ๊ยอันนี้คือนิ้วหรือเปล่าคะ
ใช่ยี่สิบแรงนิ้วจริง
ก็เป็นพยานพาหนะที่ขับเคลื่อนด้วยนิ้ว
ใช่ Sukuna มันตามหายี่สิบนิ้วของตัวเองไงก็เลยเอานิ้วมาเป็นแรงขับเคลื่อนครับทุกคนอาจจะได้ยินแบบยี่สิบแรงม้าอะไรเงี้ยผมยี่สิบแรงนิ้วเจ๋งว่ะผู้หญิงชอบเลยยี่สิบนิ้ว
อืม อุ๊ยพูดเลยอยากอยู่ด้วย
ตอน ตอนนี้มีใครลงสีหรือยังครับ
ลงแล้วนี่มีพี่อันลงสร้างสรรค์มากเลยค่ะว่าดีมาก
สามนาทีแล้วครับผม
อันนี้อ๋อเป็นเครื่องบินอุ้ยเท่นะ
โอเคตอนนี้เหลือเวลาหนึ่งนาทีจ้ะ อุ้ยนับนิ้วมีการนับนิ้วนะ
จะถึงยี่สิบนิ้วไหมตอนนี้พี่ปาว่าได้กี่นิ้วแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
นิ้วไม่ครบไม่ไม่อนุญาตให้คนอื่นโหวตนะ
ของพี่อันวาดดวงดาวใกล้ๆด้วยนะ
เพิ่มงานจริง
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งวางปากกาลงครับทุกท่าน
น่ารัก
คุณมิกกี้ครับ ขอสามคำให้กับรูปตัวเอง
โอ้โห มีมิติ
อ่ะของอันก่อน
ของอันมาจากเรื่องไททันค่ะ
สันดาเบนเดดบินเดดบินดา
ก็คือเราเป็น ยู เอฟ โอ เนาะแต่ด้วยความที่ว่าเป็นไททันไงตัวมันใหญ่มันก็เลยทะลุขึ้นไปเป็นอย่างนี้ก็เลยเป็นแบบนั่งนั่งขดอยู่ในใน
อ๋อ
ยู เอฟ โอ อีกทีนึง
เหมือนได้ท่านมาจากต่างดาวปะ ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ <laughs> อย่าให้ข้อมูลผิดนะคะอย่าให้ข้อมูลผิดนะคะ
อ่ามิกกี้
อ่ะ ของผมเป็น Thousand Sunny แต่เป็น
เป็นเครื่องบินน่าร
เครื่องบินนี่เป็นใบัพัดแล้วก็ตรงนี้ตรงแผงคอมันก็จะหมุนเลยแบบ
ก อ๋อเป็นแรงลม
เป็นนางลม
เจ๋งว่ะ
มีมิติ
จบแล้วเหรอ
จบแล้วหมดแล้ว
อันนี้เป็นอาสนอาสน
อาสน
อาสมซ่อนมารครับพลังยี่สิบแรงนิ้ว ก็คือที่นั่ง first class อยู่ที่ปาก
อ่า
แล้วก็เคลื่อนที่ด้วยยี่สิบแรงนิ้วอันนี้สิบนิ้วอันนี้สิบนิ้วขี้เกียจวาดก็เลยวาดมุมมุมจะได้ไม่วาดเพิ่ม
ทุกคนสร้างสรรค์มากครับ
อ่ะให้คะแนนกันดีกว่ามา หนึ่งสองสาม
สองสาม
อืมสองครับเบอร์สองอุ้ยมิกกี้
ผมให้ผมให้
<laughs> กลัวโดนแย่งพูด
ผมให้ Thousand Sunny มันชื่อมีชื่อปะ
Thousand อ่ะเออผมเป็นคนวาดเป็น Thousand มิกกี้
เฮ้ย
เอ้ย
เทาซันมิกกี้ว่ะ
เรา
ว่าหน้าเหมือนเลย ก็ก็ชอบอันนี้เขาเก็บรายละเอียดดีนะมีสวนส้มนามิด้วยเหรอ
นี่ไงข้างบนนี่ไง
แล้วก็มี dock dock ปล่อยเรือเล็กด้วยถูกปะ
นี่ไงเป็นเลขหนึ่ง
ไอ้เขียวๆนี่คืออะไรอ่ะ
พื้นหญ้าที่เขาจะต้องยืน
สวนสวนส้มอ๋อพื้นหญ้าเอาแล้วมึงชี้เมื่อกี้เป็นสวนส้มมึงลอก
อ๋อ
ไม่ต้องไง
โหวตใหม่ได้ไหมครับ โหวตใหม่ได้ไหมครับแต่มันมาแล้วไงตีมันมาที่หัวไงหัวเป็นตัวขับเคลื่อนความไวใช่ปะมันจะหมุนแล้วก็เป่าลมไปข้างหลังเพื่อดันตัว
เออมันมาแล้วมันมาแล้ว
อ่า
เองไปข้างหน้า
ก็คือที่โหวตเพราะว่าเออเราเหมือนมันมันเห็นภาพชัดที่แบบว่าเป็นเรือแต่กลายเป็นเรือบินอะไรเงี้ยใช่เพราะว่าเราก็เคยเห็นภาพ
เจ๋งว่ะ
Thousand Sunny กันมาผ่านๆกันก็เยอะแล้วแหละทุกคนก็น่าจะรู้จักถึงแม้ไม่เคยดูก็น่าจะเคยเห็นอะไรเงี้ยใช่ก็เลยคิดว่าเออมันชัดดีใช่ค่ะ
ของผมอ่ะคือที่เลือกอันเนี้ยเพราะว่าไททันอ่ะมันไม่ใช่ยานพาหนะปกติไงแล้วแบบเขาฉีกมาที่ว่ามันเป็น ยู เอฟ โอ อ่ะแล้วคือแม่งแบบ มันเป็นตัวมันเดินเองก็ได้แต่แม่งที่จะแบบ
<laughs> นั่งขด
นั่งขดเออมันน่ารักเออ
ขี้เกียจเดินไง
มันปุกปิกนะ
เออ
ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊ก
มันดูน่ารัก
โอเคประมาณนี้ค่ะขึ้นคะแนนขึ้นคะแนน
อ่ารูปแรกจบไปแล้ว ปุ้ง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 
โอเคโจทย์ที่สองค่ะคือวัตถุดิบใหม่ในโลกกูเม่
อืม
ไม่ตื่นเต้นเลย
ว้าว
หุยโคตรยากเลย
ยากมาก
เฮ้
<laughs>
แค่พี่ฟังคำว่าวัตถุดิบพี่คิดถึงระดับความยากเลย
วัตถุดิบใหม่ในโลกกูเม่
เฮ้ย
เฮ้ย
ต้องมีนะสำคัญแล้วก็ต้องมีชื่อด้วยตั้งชื่อด้วย
โอ้โห
ของพี่เปาจะระดับความยากเท่าไหร่ครับผม
เจ็ดแสน
ขออันระดับความยากหนึ่งพอ
พร้อมไหมเอ่ยพร้อมไหมเอ่ย
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคครับจะเริ่มภายในสามสองหนึ่งเริ่มครับ
พี่อันจะวาดอะไรคะ
วาดดอกไม้ค่ะเป็นดอกไม้กินได้ละกันแบบกินกินได้เลยแต่จะเก็บไปแบบจะเอาไปทำอาหารต่อก็ได้เพราะมันเป็นวัตถุดิบอะเนาะเราอยากทำอาหารที่แบบทุกคนสามารถกินได้กินง่ายอะไรอย่างนี้
แล้วของพี่เปาคือระดับความยากเจ็ดแสนใครกินได้
พี่คือโอโลโบลอสเป็นงูกินหางแต่ละส่วนของมันจะเป็นวัตถุดิบอื่นๆอร่อยมากระดับความยากเจ็ดแสน
แต่คุณมิกกี้ก็เงียบเลย
เป็นหัวสัตว์
อ่าเป็นหมา
อุ๊ย
อุ้ย
ใช่ไหม
หมาใช่ถูกต้องเก่งนะเนี่ยแสดงว่าดูออก
อ่ะหมาตัวนี้เป็นวัตถุดิบยังไงคะ
กินหมาเหรอ
บะหมี่เนื้อซุปบะหมี่เนื้อหมา
ระดับความยากเท่าไหร่นะถามมิกกี้ไปยัง
ฮุบไปก่อนฮุบไปก่อน
ยัง
อุ้ยฮุบไปด้วยเหรอ
ฮุบไปด้วย
ลงสีเลยระดับความง่ายอยู่แล้วกูอะ
ตัวนี้ดุไหมพี่อัน
ไม่ค่ะระดับความยากแค่หนึ่งใครๆก็สามารถกินได้เราเป็นอาหารเพื่อทุกคนอยู่แล้ว
สองนาทีแล้วนะครับ
อันนี้จะรสชาติเป็นยังไงกันบ้าง
อ่ารสชาติหวานค่ะ
หวานเลย
ใช่เป็นของหวาน
ของเมื่อกี้เป็นของเผ็ดครับ
เผ็ด
รุนแรงดุเดือดเลือดพล่าน
ของพี่มีหลายรสเลยเลือกกินได้เลยแต่ละชั้น
อ๋อแบบแต่ละส่วนไม่เหมือนกัน
ใช่ แล้วมันไม่สิ้นสุด
ผ่านไปสามนาทีแล้วครับ
อุ้ย
เฮ้ยไหววะ
ดวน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 
ตอนนี้เหลือเวลาหนึ่งนาทีสุดท้ายสามสิบวิ
อุ้ย
ของ
สุดท้ายครับ
วัตถุดิบพี่เปานี่ก็คือแค่อันเดียวก็คือกินได้ตลอดทั้งชาติ
ห้า สี่ สาม สองหนึ่งทุกคนวางปากกาลงครับ
นี่คือหมาล่าครับหมาล่าเป็นพริกพ่นไฟเผ็ดจี๊ดจ๊าดภัยพิบัติระดับหมอลำ
พี่เป็น งูห่วงโซ่อาหารครับผมก็คือจะมีอาหารหมดเลยระดับความยากเจ็ดแสนอย่างที่บอกแต่ละตัวของมันจะมีของกินทั้งหมดที่เห็นเหลือแต่กระดูกนี่คืออันเนี้ยโบกี้นี้มีคนกินไปแล้วเป็นเหมือนรถไฟเหมือนรถไฟ
อ๋อเป็นรถไฟ
อันนี้คือขนาดโลกกับขนาดของมันนะครับเห็นโลกไหม
โอ้ย
โอ้โห
ระดับความยากเจ็ดแสน
ตัวใหญ่มาก
ของอันนะคะเป็นอ่าชื่อว่า Dandy Lot Dandy Cotton ค่ะ
มีชื่อด้วยเหรอ แดนดี้คอตตัน
Dandy Cotton ใช่เป็นดอกแดนเลออนกับ cotton candy ค่ะ
สายไหมเหรออ๋อ
ใช่น้องเป็นสายไหม ใช่ก็เลยให้ความฟูฟูอ่ะเป็นสายไหมของต้นแดนไลออนอีกทีนึงก็เลยให้เป็นความยากระดับหนึ่งเพราะว่าเป็นแค่เป็นพืชตามพื้นอะไรเงี้ยค่ะซึ่งก็คือทุกคนสามารถกินได้ขยายพันธุ์โดยการที่ให้ลมพัดสายไหมไปขึ้นโตที่อื่น
ไม่หมดได้ไงวะ แดนดี้ไลออนแดนดี้ไลออน
ใช่ถูกต้องก็เลยตามนี้ก็จะมีลมแล้วก็จะมีแบบเหมือนสายไหมที่หลุดออกไปด้วย
มันเอาอีกแล้วนะ มันเอาอีกแล้วนะถ้ามึงบอกว่าหมาพ่นไฟกูให้เลยนะ
ประมาณนี้
<laughs> อาโหวตครับ หนึ่งสองสาม
อุ้ย
เฮ้ย
ชอบของเขาคือมันเหมือนสายพานในแบบว่าเวลาตามร้านชาบู
ชาบูปะเออใช่ไหม
อ่
สายพานเลยเออหยิ
เออ
า
บกินหยิบกิน
ผมทำอย่างนั้น
เนี่ยมันเหมือนสายพานเลยแต่ทำไมมันกินตัวเองมันกินตัวเองไหมเออ
ใช่มันโอโรบอลอสมันไม่มีสิ้นสุด
เออไม่สิ้นสุดอย่างเงี้ยและ
มันคืองู
อ๋อ
อาหารก็
กินหางมันงูกินหาง
เออ generate ใหม่เรื่อยๆเออแบบวัตถุดิบเยอะ
ใช่ เออเออบุฟเฟ่บุฟเฟ่
อ่าบุฟเฟ่บุฟเฟ่
อ่ะ
อ่ะพี่พี่เลือกอะไรไปนะพี่เลือกหมายเลขอะไรนะ
อ้าว
สามสาม
อ้าวโหอ่ะคืนอีกรอบนะคะว่าพี่เปาจากที่เลือกเมื่อกี้จนถึงตอนนี้ใช้เวลากี่วินาทีในการลืมนะคะ
น่ารักน้องน่ารักแล้วก็น้องแพร่พันธุ์ด้วยนะแบบกลายเป็นอะไรนะต้นแดนดิไลออนมันเป็นต้นที่ใครอยู่ต่างจังหวัดใครอยู่ต่างจังหวัดจะเกลียดแม่งชอบปิวมาเข้าบ้านบ้างอะไรเงี้ยเออก็ทำให้มันแบบน่ากินขึ้นก็เก่งก็เก่งเก่งเก่ง
เออ เดบี้คอตตอน ฟิวมาติดชุด ใช่ เป็นสายใหม่อ่ะที่เลือกน้องหมาล่าเพราะว่าเราเป็นคนชอบกินหมาล่าใช่ก็เลยบอกหุยเออหมาล่ามันทำอย่างนี้ได้ด้วยว่ะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราอ่ะชอบกินหมาล่าทำไมเออเรานึกไม่ถึงนะอะไรเงี้ยก็เลยชักโหวตให้กับหมาล่าค่ะอุ้ยข้อสุดท้ายแล้ว
ขึ้นคะแนนขึ้นคะแนน
เย
ตึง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 
้ข้อสุดท้ายแล้วเย้
โอเคโจทย์ที่สามค่ะโจทย์สุดท้ายแล้วก็คือ เมื่อตัวละครในอนิเมะกลายเป็นสัตว์จะหน้าตาเป็นยังไง
สามสองหนึ่งเริ่มครับ
พี่อันเริ่มวาดแล้วค่ะ
ทุกคนต้องเริ่มวาดค่ะ
พี่เปาว่าอะไรเอ่ย
วาดนาโตะครับ
แล้วมิกกี้ล่ะ
ของ มิกกี้
เมื่อกี้จะว่าเป็นในรีบอ n ครับ
ของพี่อันวาดหัวอยู่
เรื่องอะไรเอ่ย
อันนี้จากเรื่องอะไรคะ
อ่า Record of Ragnarok ค่ะ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยไม่คิดว่าคนจะมาเล่นตัวนี้นะเนี่ย
อ๋อ อันนี้วาดจากตัวละครตัวไหนคะตัวละครอ่าอิทาจิ
อิทาจิครับ
มิกกี้เป็นสัตว์ตัวอะไรเอ่ย
ผมเป็นเอ่อเรียวเฮครับ
สัตว์ละ
เป็นสัตว์เป็นจิงโจ้
โอ้สัตว์ประจำตัวเลยดิเนาะ
เออสัตว์ประจำตัวแต่ว่าผมจะไม่วาดเหมือนตัวนั้นผมจะไม่ดูพระปรมาจารย์แป่น
วิของพี่อันเริ่มใกล้จะลงสีแล้วค่ะ
อุ้ยอันไวมาก
อืมไวมากเลย
ผ่านไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สองนาทีพอดีครับตอนนี้
แรงมาก
หนึ่งนาทีสุดท้ายครับ
หนึ่งนาทีสุดท้ายค่ะใครยังวาดไม่เสร็จรีบเลยนะคะ
ห้า
วิ
สี่
มีฉากประกอบด้วยมิกกี้วาดฉากประกอบในห้าวิสุดท้าย
สาม สอง หนึ่งทุกคนวางปากกาลงครับ
ขออ่านว่า
อุ้ย
สักยามุน
อุ้ย
ี
<laughs> เป็นตัวอะไรอ่ะ
เป็นกระต่าย
แล้วเหมือนด้วยนะ
อ๋อ
ใช่เพราะว่าซากยามุนีอ่ะเขาจะใส่เสื้อที่มีลายเขียนว่าอุซงิ
เออ
อ่า
เป็นกระต่ายใช่แล้วก็เลยให้น้องเป็นกระต่ายแล้วใส่เสื้อเป็นรูปคน
เหมือนว่ามันมีชาติหนึ่งที่เขาเป็นกระต่ายปะ
ใช่
ใช่ใช่
ใช่ปะ
ก็เลยแบบว่าพยายาม
พระพุทธเจ้าไปเลย
พยายาม พยายามให้เป็นแบบสักยมุนีที่สุดใช่ก็จะประมาณประมาณนี้ค่ะประมาณนี้กินอมยิ้มด้วยถือกินอมยิ้มเป็นเมนูโปรดเมนูโปรดเขาค่ะประมาณนี้ค่ะ
อ่ะมิกกี้ก่อนพี่เปาคนท้ายเป็นอ่าซาซากาวะเรียวเฮครับเป็นจิงโจ้ซึ่งก็จะมีอ่าที่ปิดจมูกเขาเออแล้วก็มีนวมเป็นสีประจำตัวสีเหลือง นี่มีพระอาทิตย์ด้วยเป็นเอ่อสัญลักษณ์อรุณนี่อยู่สนามมวยต่อยมวยอยู่
เขาเอาแบบเรียวเฮแบบจิงโจ้ใหม่นะเขารู้ว่าเขาจะโดนคอรหาทั้งๆที่เขาเอาเรียวเฮแบบเป็นจิงโจ้อะไรเงี้ยแต่เขาก็เอาแบบใหม่
อ่า
อื
ไม่มีใครคอรหามึงหรอก
ม พูดไปก่อน
เป็นอิทาจิครับแต่ผสมกับอ่องเชน
<laughs>
ก็คือตาเขาจะเป็นเนตรเนตรเขาเรียกเนตรอะไรนะ
ได้วงแหวน
เนตรวงแหวน
อ๋อ
แล้วก็ ลายข้างหลังเนี่ยเป็นลายใบพัดของตระกูลอุจิฮะ
อุ้ย
ตอนแรกกูจะวาดลายข้างหลังเป็นเนตรวงแหวนทุกอัน
เยอะไป
ลูกกันแบบเปิด
แต่ กูวาดได้สองอันแล้วกูก็เห็นแล้วเฮียยาว
น่าจะยากเกิน
ห้านาทีคงไม่พอ
ไม่พอก็เลยวาดเป็นตาใบพัดไปเลยของอุจิฮะครับ
อืม
ตาเขาเลือดออกด้วยนะเขาเพิ่งใช้พลังมา
อืมถึงเวลาโหวตกันแล้วนะ
หนึ่งสองสาม
สามครับ
เชี่ยไม่ให้ได้ไงยันมัน top form นะรายการเนี้ย
เออ มาขนาดนี้แล้ว
เป็นไง
มันชอบวาดอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ลงสีสวยอะ
ตรงกับเสื้อไงคือเราก็ไม่คิดว่าเออเราเราไม่ได้นึกถึงลายเสื้อตรงเนี้ยแล้วแบบเอ้ยเออมันก็กระต่ายอุซางิ
มึงวาดแมงมุมเท่เลยนะ
เออเมื่อกี้เท่ละ
เออ
อ่ะที่โหวตอันนั้นเพราะว่าคือจริงๆอะเราไม่เคยดูนารูโตะแต่เราอะเคยดูปากาบูแพนด้าแล้วมันแบบนึกถึงฉากที่แบบอะไรนะ
เชน แพนด้าตัวนี้แหละที่จะขวางเจ้า จากลิขิตที่เจ้าฝัน
อะไร เช่น
เออมันก็เลยแบบเอ้ยเออเออว่ะเจ๋งเจ๋งดีแล้วความที่ว่าเออตัวสัญลักษณ์ของเชนปะ
ผัดเหรอเชน
เชนอองเชน
เออตัวเชนมันจะเป็นแบบมันจะมีลูกกระตายอยู่ตรงอันนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นแบบเนตรเนตรของนารูโตะอีกทีนึงก็เลยว่า
อืม
เออ
โอเคเออไอเดียดีชอบค่ะใช่ใช่
เออ เห็นไหมไอเดียออกไปแล้วแต่ภาพวาดตาไม่ได้จริงๆนานเกิน
มันก็นั่นแหละห้านาทีนะ
ห้าที
เสร็จแล้ว
ประมาณนี้ขึ้นคะแนนรวมค่ะทุกคน
เออตึงตึงตึง ก็เสร็จไปแล้วสามภาพ
เออ ทุยอ่ะก็สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆด้วย แล้วก็คอมเมนต์มาเยอะๆนะคะ ว่าชอบรูปไหนหรืออยากได้โจทย์ไหนโจทย์อะไรธีมอะไรก็บอกมาได้ค่ะ
ก็
สำหรับวันนี้นะคะ
ตัดจบ
เย้